ผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเกม minecraft กันนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างเมืองนะครับ เป็นเมืองลอสซานโตส มันแบบว่าคือมันไม่เป็นเมืองลอสซานโตสปกติ แต่คือผมจะเอาเมือง Liberty City ของ GTA สาม GTA Vice City GTA San GTA V เอ๊ะ GTA IV GTA V มันรวมกันใน Minecraft มาสร้างดูว่าจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้มาลองสร้างดูครับ ดูดิว่าจะออกมาดีขนาดไหน Let's go อ่านี่เซฟนี้ ผมทำไว้พอดีเลย ปะคลิปนี้น่าจะเป็นแบบว่าคลิปที่เล่น Minecraft ครับ เพราะแบบว่าเล่น จี ที เอ มาหลายคลิปก็เลยแบบว่าเออถ้าเล่น จี ที เอ บ่อยจะเบื่อกันอะไรแบบเนี้ย ก็เลยมาทำ Minecraft ให้ดูเลยครับ ก็เลยมาทำ Minecraft เลยวันนี้ครับ คลิปแรกเลย คือวันนี้คลิป Minecraft อันเนี้ยคลิปแรกเลยครับ เป็นคลิปแรกเลยที่ผมได้เล่น Minecraft เป็นคลิปแรกเลยครับ ที่ผมได้เล่น Minecraft มาแล้วนี่ มาแล้วครับ มาแล้วนี่โอ้โหอันนี้ อันนี้คือเป็นเมืองก่อนเลยนะครับ ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมสร้างไว้เยอะมันก็แหลกพอสมควร ตรงนี้เป็นสวนสนุกครับ รถไฟก็ลงน้ำแต่ก็ใส่กระจกไว้ทำได้ทำได้นะ แล้วก็แค่วางกระจกไว้นะครับทำอันนี้มันทำได้ อันนี้มันทำได้จริงนะครับ อันนี้มันทำได้จริงเออ อันนี้คือมันทำได้จริงครับ ก็ลองไปทำกันดู ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสะพานโกลเด้นเกตนะครับ ถ้ามันภาพมันสั่นหน่อยก็แบบว่าก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะบล็อกเยอะเกิน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานโกลเด้นเกตครับ สะพานโกลเด้นเกตโคตรสวย ตรงนี้ก็จะเป็น Grove Street นั่นเองครับ นี่ Grove Street Grove Street เลย บ้านของซีเจ ส่วนตรงนี้ปกติผมมันมีพีระมิดใช่ไหมแต่ผมพอดีผมทุบทิ้งไงครับโอ้โคตรโคตรดีอ่ะโคตรเหมือน ก็ไม่ได้เหมือนมากครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางลงเดี๋ยวก็ค่อยมาทำต่อครับ ส่วนตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นรางรถไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นตึกสูงครับนี่ ตึกสูง ทุกคนจำได้ไหมใน จี ที เอ San กับ จี ที เอ V มีใช่ไหมนั่นแหละครับ ก็ตึกเนี้ยแหละ แต่สร้างไม่ค่อยเหมือน ตรงนี้ก็เป็นจะลานจอดเฮลิคอปเตอร์โคตรสูงอ้ายอุ้ยดีนะไม่ร่วงไปหมดอะมีสร้างรถไว้ดูครับ ส่วนเรามาสร้างกันต่อเลยดีกว่าครับ บล็อกเราก็ไม่ต้อง บล็อกเราก็ต้องมี อ่า เอ้ย ยังไม่ได้ปิดคลิป กำลังจะทำไม่เราเพิ่งทำเราจะมาปิดคลิปไม่ได้ แล้วก็ใช้บล็อกประมาณนี้ครับ นี่สามบล็อกนี้ นี่ครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้บล็อกเยอะอะไรเยอะหรอกครับ แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ออกครับ ให้มันได้เยอะๆ อื้อหือ ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ได้จะได้ ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ต้องเราต้องเคลียร์เพิ่ม ใครชอบเกม minecraft คอมเมนต์มาเลยครับ อันนี้คือ minecraft ในมือถือนะครับ โอ้โห คือเกมนี้อยากเล่นมานานแล้วครับ คือไม่ได้ทำ minecraft อ่ะ ไม่ได้เล่น minecraft มานาน ผมก็เลยต้องแบบว่า เออ ถ้าเราทำ จี ที เอ บ่อยเกินอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าทำ จี ที เอ มาหลายคลิปอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวจะเบื่อกันอะไรแบบเนี้ย ที่แบบว่าไม่เคยทำ minecraft ไม่เคยทำเกมอื่นอะไรแบบเนี้ย คลิปนี้คลิปแรกเลยทำเกม My ทำเกม minecraft ขอพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย เอ้า ตรงนี้โดนสะพานโกลเด้นเกตบัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเคลียร์ เนี่ยโดนบังนะครับ เดี๋ยวผมก็ทุบทิ้งไปก่อนอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องทุบทิ้งก่อน แล้วจะวางมาเพื่ออะไร ถ้าจะวางแล้วทุบทิ้งอ่ะ เดี๋ยว อ๋อ คือตอนแรกก็นึกว่าไม่ต้อง ก็นึก ตอนแรกก็นึกว่าไม่ต้อง ก็นึกว่าต่อถนนมาเลยอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกก็นึกว่าไม่ต้องถอดต่อถนนมาหรอก แต่ที่ไหนได้ต้องมาต่อ ตรงก็เป็นเสาไฟฟ้าครับ โอ๊บสตรีทนี่ก็เป็นของ จี ที เอ V ครับที่สร้างมาเนี่ย ต่อไปก็สร้างสะพานเมืองของ Vice City ครับ สะพานเนี้ย ทุกคนน่าจะรู้เลยครับ สะพานนั้นแหละ สะพานที่แบบว่าเป็นสะพานข้ามน้ำไปอีกเมือง แต่อันนี้มันก็ไม่ค่อยจะข้ามจะเหมือนหรอกครับ แต่มันยาวเกินอะไรแบบเนี้ย คือแบบยาวเกินอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวแบบว่าถ้าผมทำหลายๆคลิปอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ที่หายไปนานๆนี่ก็คือแบบว่า เออ ถ้าทำคลิปแต่ผมก็เลยหายมันกี่วันแล้วที่ไม่ได้กลับมาลงคลิปเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอโทษด้วยแหละนะครับ เพราะแบบว่า เออ เป็นหวัดอะไรแบบนี้ก็เลยลงคลิปไม่ได้ครับ ไม่สบายอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยลงคลิปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้ เดี๋ยวก็รอหายหวัดนะครับ ก็ผ่านไปสามวันสองวันแล้วมั้ง คือแบบว่าทุกคนน่าจะรอไหวนะครับ สองวัน สองวันทุกคนน่าจะรอไหวนะครับ เพราะแบบว่าผมจะลงวันแค่แบบว่าพอถึงวันที่สอง วันที่หนึ่งปุ๊บยังไม่กลับมาลง พรุ่งนี้ไม่ได้ลงนะครับ เพราะแบบว่าผมบอกไว้ว่าจะมาทำแค่วันละคลิปตอน ตอนแบบว่า เออ แบบว่าตอนนี้ ทุกคนน่าจะรอได้นะครับ สองวัน เดี๋ยวก็กลับมาลงนะครับ เอ้ย เดี๋ยวกลับไปนอนก่อนไหม ไม่เป็นไร ผมสร้างบ้านตรงสวนสนุกไว้ ตรงนี้ก็เป็นการก่อสร้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการก่อสร้าง ตอนแรกผมหลงเมืองว่าเมืองตัวเองอยู่ไหน เอ้าทำไมนอนไม่ได้อะ อุ้ย ตกใจนึกว่านอนไม่ได้ โอ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่านอนไม่ได้ ปกตินะ ถ้ามันนอนไม่ได้นี่ก็ทุกคนก็ยังงง เอ๊ะ ทำไมนอนไม่ได้ เหมือนกับตัวละครมาจัมผีแบบว่าซอมบี้ใน minecraft มา jump scare เราอะไรแบบนี้ เราก็ตกใจได้ใช่ไหม แต่อันนี้ปรับแบบไม่มีซอมบี้นะครับ ปรับได้ แต่ก็ปรับยากหน่อย โอ้ย ลองมาดูเคน ลองมาดูเคนดีครับเนี่ย อันนี้คือปิด ปิดทึบไปเลยนะครับ มันค้างเมื่อกี้ครับ มันก็ ผมวาง วางบล็อกเยอะมันก็ค้างปกติ แต่ก็ไม่ได้ค้างเยอะนะครับ แต่ท้องฟ้าก็สวยขึ้นนะครับ ไม่ได้เล่นนานท้องฟ้าก็สวยครับ ตรงนี้ก็เป็นเสาที่ยืดลงไปเอาเหล็กขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็เดินมาได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตึกสูงครับ มา จะกลับมาลงวันละสามคลิปมานะครับ สองวันก็เท่ากับสามคลิปที่จะกลับมาลงครับ อะไรแบบนี้ สองวันครับ สองวันที่จะกลับมาลงคลิปให้ดูนะครับ เอาจริงนะ คือฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเพิ่มมา ตอนบ่ายก็มีครับ ตอนบ่ายจะมีคลิปเพิ่มมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้อัดไปแปดนาทีครับ เอ้ย เวลาเร็วจังอะ เวลาโคตรเร็วครับ เวลาในเกมนะ ไม่ใช่เวลาในชีวิตจริงนะครับ เวลาในเกม อ่ะ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะเป็นเมืองของ จี ที เอ Vice City นะครับ คือผมบอกว่าจะเอาเมืองมารวมกันอะไรแบบนี้ ตั้งแต่ จี ที เอ สาม Vice City San Andreas ไอ วี V อะไรแบบนี้ ผมจะเอามารวมกันนะครับ ผมจะเอามารวมกันเลย นะครับ จะสร้างเพิ่มอะไรแบบนี้ ถ้าใครชอบ ให้ผมสร้างอะไรแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เออ พูดไปแล้วนี่หว่า เออ ลืมไปครับ ลืมลืม พูดอีกสักทีครับ ตอนนี้มันคือมันยาวมากนะครับ สะพานเนี้ย อื้อหือโคตรดี โคตรเท่นะครับ แล้วก็วางไปครับ ตอนนี้อัดสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยววางตรงกลางเสร็จปุ๊บจบคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสิบนาทีนะครับ สิบนาทีนะครับ ก็อัดสิบนาทีนะครับ คือไม่ได้เข้ามาเปิดคลิปนานก็เลยแบบว่ามันก็มัน มันก็แบบว่า พูดไม่ค่อยชัดนะครับ มันก็แบบว่า เลยแบบว่า เออ ก็เลยแบบว่าเวลาเร็ว แต่เวลามันไม่ค่อยจะเร็วบ่อยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ก็ฝากจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย